เอาละฮะสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะฮะ Soul Zero วันนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Snap กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำ deck ที่ อาจจะพูดว่า deck มันเป็นกระแสไม่ได้ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นกระแสอยู่พอสมควรเลยนะ น่าจะแบบไฮกันมากเลยนั่นก็คือโลกินั่นเองนะครับผม ซึ่งความสามารถของโลกิก็คือมันจะแทนที่การ์ดบนมือของเราด้วยการ์ดใน deck ของเขานะฮะตามจำนวนการ์ดของเรานะผม ถ้าหากเรามี การ์ดบนมือเจ็ดใบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแทนที่การ์ดใน deck ของเขาเจ็ดใบมาเลยนะผม แล้วก็ลด cost ลงหนึ่งนะ จะทำให้เราลง การ์ดได้ถูกกว่าเขานะครับผม ซึ่งสามารถเอามาแบบลงหลาย ๆ ใบในตอนท้ายเกมได้เลยนะทำให้เราได้เปรียบมาก แล้วก็ไปดูกันที่ตัว deck กันเลยนะครับผม ใบแรกก็จะเป็นมาเรียฮิลนะฮะสุ่ม การ์ดสอง Energy ขึ้นมือเรานะหนึ่งใบ แล้วก็ควินเจ็ตนะครับผม การ์ดที่ไม่ได้มาจาก deck เรานะ หรือว่าเราเสกขึ้นมาเนี่ย มันจะใช้ Energy ลดลงหนึ่งสูงเอต่ำสุดก็ลดลงเหลือหนึ่งนะ มันจะไม่เป็นศูนย์นะครับผม แล้วต่อไปก็เป็นสโนกานะ จะเรียก ร่างของมันออกมาก็คือสโนกาทอล์กนะครับผม ปิดความสามารถของพื้นที่ทุกพื้นที่นะ จนกว่าจะจบเกมหรือว่า จะจบ turn นะ แล้วก็สโนกาดแบร์ก็จะเป็นเปิดใช้ความสามารถของพื้นที่ที่มันลงนะ ก็จะเป็นการ์ด cost สามพลังสี่กับ cost สามพลังสามนะ เอามาไว้เพิ่มมือนะ แล้วก็ มิลาดนะครับผมก๊อปปี้การ์ดที่ใช้ energy ต่ำที่สุดบนมือของเขานะ แล้วก็บวกสองพลังต่อสู้นะทำให้พลังเราเยอะกว่านะ แล้วเป็น คอลเลคเตอร์นะผม ทุกครั้งที่มีการ์ดขึ้นมือเรายกเว้นจากการจั่วปกตินะ มันจะบวกหนึ่งพลังต่อสู้นะ ซึ่งจะเอามาเล่นกับโลกิ ต่อไปก็เป็นซาบูนะผม การที่ใช้ Steal Energy จะใช้ Energy ลดลงหนึ่ง เอเจนต์โคสันนะผม สุ่มการ์ด สี่แล้วก็ห้า Energy อย่างละใบขึ้นมือเรานะ แล้วก็เป็น Lady Sif นะผม ทิ้งการ์ดที่มี Energy สูงสุดบนมือเรา แล้วเป็น Ghost Rider นะ เอาการ์ดชุบการ์ดที่เราทิ้งไปกับมาบนสนามนะผม ซึ่งเราก็จะข้ามไป ตัวของ Helicarrier ก่อนนะ เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งนะผม มันจะสุ่มการ์ด อะไรก็ได้นะสามใบขึ้นมือเรา ซึ่งเราก็จะมาเล่นคู่กับ Lady Sif แล้วก็ Ghost Rider ต่อไปก็จะเป็น Devil Dinosaur นะผม บวกสองของเราต่อสู้ตามจำนวนการ์ดบนมือนะ เพราะว่า deck นี้มันมือค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็เอามาเล่นด้วยกันได้นะผม โอเคครับสำหรับ deck ก็มีเพียงเท่านี้นะผม เราก็ไปดูกันที่ gameplay กันเลยครับ ไป มาครับ มือค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยนะ อย่างน้อยน่าจะต้องมี collector แต่ก็ได้อยู่ เราได้ควินเจ็ตละ ที่เหลือแค่การ์ด ที่มันเสกการ์ดขึ้นมาเราได้ โอเค แล้วก็ มิลาดไปก่อน เอ๊ะ ไอตอนที่แนะนำ deck ไปเมื่อกี้มัน พูด magic ไปหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเลย ได้ armor ด้วย แล้วเจออีโวโอ้โห แย่อยู่นะเนี่ย โอเค ได้เลย เราเอางี้ก่อนแล้วกัน เพื่อให้พลังมันเยอะๆไปก่อน เพื่อที่ฐานทัพ Los Diablo โอเค คือภาษาไทยแล้วมันเขียนอย่างเงี้ยมันอ่านยากนะ Cosmo ว่า ทำไร เอ้ย โอเค ถูกต้อง ไปทำอะไรโนแวร์ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ อันนี้งั้นเราก็จะต้องเล่นอย่างนี้ แล้วก็เอางี้แล้วกัน โอเค ขอคาแรคเตอร์หน่อยดิ เอ้า แย่ละ พื้นที่จะเต็ม อืม อันนี้แย่จริงๆอันนี้ ฉันก็ต้องเปลี่ยนมือตอนนี้เลยอะ เพื่อจะได้อะไรดีๆเข้ามา แต่ว่าการที่โลกิก๊อปมานี่มันจะไม่ได้ ถ้าหากมันเป็น อีโว อยู่มันก็จะไม่ได้ความสามารถมาด้วยนะ โอเค มาจิกอะ สวยเลย โอเค ถ้าเราจะเล่นไง ขอเดโดได้ไหม ไม่ได้ไป อันนี้เราต้องผ่านแล้ว เพราะเราจะลงฟินอล เขาก็จะลงฟินอลเหมือนกัน ถ้าลงตรงนี้มันจะชนกัน ไม่เอาไม่ได้ไป เลนกลางเรานำแล้วอะ ถ้าหากเขาจะชนะตรงนี้เขาต้องลงอินฟินอตหรือไม่ก็ ตรงกลางที่มีพลังเยอะๆ ตรงกลางเขาก็ต้อง ห่างเยอะอยู่เนี่ย ถ้าแล้วก็โถมอย่างนี้ไป อีกสามโอเค อย่างนี้อย่างนี้ เทิร์น เฮ้ย เรานำอยู่สามเลนเลยนะเว้ย เขาจะชนะได้จริงอะ ชิบไก่ละ ถ้าเขาลงอินฟินอตเลนเดียวกับเราน่าจะแพ้นะเนี่ย แต่ไม่ใช่ป่ะ แล้วก็เสียใจด้วย เลือกผิดเลนแล้ว เฮ้
ชัยชนะ
โอ้โห มือค่อนข้างที่จะ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ถ้ามีเนี่ยแล้วก็ ได้หมดเลย โยธันฮาม เออ หรือใครจะใส่ลูกเคสก็ได้นะ ถ้ามันจะเจอขนาดเนี้ย กูอยากใส่ลูกเคสแล้ววะ มาทำลาย ก็หวานเลยดิ อะไรจบการใช้หนึ่ง energy เราตัดการ์ดบนมือก่อนดีไหม ถ้าเราลงนี้ก็เต็มสอง นั่นทิ้งหนึ่งแต่เป็นสาม แต่อันนี้จะได้พลังสามงั้นอันนี้ก็น่าจะคุ้มกว่า อิเล็กโตร โอเคอุ้ยเด็กควินเจ็ตด้วย ตรงนี้แล้วก็อย่างนี้เลยแล้วกัน ได้อีกสองมือกูเต็มอีกแล้ว แซนแมนเนี่ย นิมรอด เล่นไหนอะ ถ้าเลนกลางแพ้นะก็บอกไปก่อน งั้นเอางี้ดีกว่า เอางี้แล้วก็เอางี้ ไม่น่าใช่ไหม คุณการ์ดทำลายเหรอแล้วก็อะไร ขอดูเด็กหน่อยสิ มีเนาซะด้วย แล้วก็มี Destroyer
พูดมาพอแล้วเพื่อน
แล้วก็แยกล่าง อ่ะ เราโจไม่ได้เว้ย นี่เปลี่ยนเป็นเดมอน สวย พลังเท่าไหร่ พลังสิบเองอ่ะ อืม ได้อีกศูนย์ งั้นเราก็ ช่องนี้ นี่มันอานิมแน่เลยใช่ไหม อานิมเหรอ อืม ทำไมดีวะเนี่ย ตรงนี้พลังจะเยอะสุด แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็งี้ แล้วก็งี้ โอเคไป น่าจะได้นะ นี่อะไร Activity กานิม ตรงกลางพลังจะเยอะสุด แล้วก็ลงเนาดักเลย
พูดมาพอแล้วเพื่อน
จะพอไหมวะเนี่ย โอเค มาเดินอยู่กับที่งั้นก็อุ่นใจได้เยอะเลย พลังสี่กับห้า สวย อันนี้ก็นำปึ๊บ เปลี่ยนเป็นเดมอน พลังกลายเป็นยี่สิบเอ็ด อื้อหือ ไม่พอ ถ้าสลับกันได้ป่าวะเนี่ย สลับกันได้เนี่ย ถ้าเราเอาเดมอนกับเวฟมาไว้ทางขวาก็ชนะอยู่ เลือกผิดเลนไปหน่อย โอเค คอลเลคเตอร์ได้ไหม โอ้ย มาแล้วว่ะ นี่มันเกมของเรานี่หว่า เฮ้ย ทำงั้นเลยเหรอ ทำไมกูรู้สึกว่ากูจะคุ้มกว่าวะเฮ้ย ไม่เอา ถ้าลงมากกว่านี้น่าจะพื้นที่เต็ม ไม่น่าจะดีเลย โอเค จบเทิร์น อะไร เอลซ่า บัสโตน โอ้โห โอ้โห ดีไม่โดนโลกิ ในการอีกสองใบ ทำลายมิโนรุ เราก็โจรหนึ่ง อือฮึ เรานำกันสิ งั้นขออันนี้ไปก่อนแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ เราน่าต้องลงเลนอื่นนะ ไปลงแต่กลางไม่น่าจะดีอะไร ขอโลกิอ่ะ โลกิมาใบเดียวชนะเลยเนี่ย จริงๆโคตรสั่นนะ ได้อยู่ไหม มันได้อีกสองใบอ่ะ ถ้าเราจะเอาก็เอางี้ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ ซินิสเตอร์ลอนดอนมันถูกปิดความสามารถ มันก็จะไม่ถูกเสกไปที่อื่น โอ้โอเคโอเค น่าจะสวยอยู่นะ มันจะใหญ่มาจากไหนไม่รู้ รู้แค่ว่า กูก็น่าจะใหญ่เหมือนกันนะ แต่เราไม่มีข้อมูลเด็กเขานะ เพราะเราใช้โลกิไม่ได้ ถ้าเขาใช้โลกินี่แบบน่าจะ แพ้ได้อยู่นี่
ฉันคือ Iron Man ฉันคือ Iron Man
โอเค อันนี้ก็จะขึ้นมือเรา ฟึบ แล้วก็ขึ้นมือจากเอฟเฟกต์อีกรอบไหม ไม่แหละ คิตตี้ แล้วก็ใคร โลกิไหม อื้อหือ ข้ามด่วนๆเลย
ฉันคือ Iron Man ฉันคือ Iron Man
อีกรอบหนึ่ง
ฉันคือ
อ่า กูก็อยากได้โลกิเหมือนกัน
Iron Man ฉันคือ Iron Man
ลงนี้ให้ลงในนี้ทางนี้ดีกว่า ทางขวา โอเค เห็นคอลเลคเตอร์แล้วก็อุ่นใจ โลกิก็มา โดนกูแล้ว ไม่ใช่คนเดิมหรอวะเนี่ย โปรไฟล์มันคนเดิมนะเนี่ย แต่มัน มันใช่คนเดิมหรอ หรือว่าไม่ใช่ บริการหกใบขึ้นมือ เออ หมายถึงว่ามือมันจะตันหกใบนะ อืม มาทำไมตอนนี้นะนี่ เอางี้ก่อนแล้วกัน จะไม่ต้องมีปัญหา ขอมาจิกได้ไหม อืม ไม่ใช่ไหม อะไรนั่น มากิโต้ เชียส มือจะมีห้าใบ งั้นเอางี้ดีกว่า อะไร ไอรอนแมน
ฉันคือ Iron Man
เฮ้ย อะไรมันขนาดนั้นมันเนี่ย ถ้าอย่างนี้พลังจะเยอะกว่า โอเคไป น่าจะโดมหรือเปล่า อาจจะโดมก็ได้นะ ไม่ใช่เว้ย อะไรวะ ทริบูนอล อ่ะ โอ้โหย อ๋อ เกือบ ดีนะที่เราลงไดโน่อะ ถ้าเทิร์นก่อนหน้านั้นลงโลเกะไปก็น่าจะแพ้ คอลเลคเตอร์แล้ว อะไรวะ ไม่ได้เลย เราไปก่อนเลยกัน เฮ้ย แต่เอามาทำอะไร เราไม่ค่อยมีการพลังสูงเท่าไหร่ อืม ขอดูมือหน่อยได้ไหม เป็นอาร์เมอร์ว่ะ นี่แล้วก็นี้ อื้อหือเกือบไป ดีนะที่กูลงทัน ถ้าจะเอาคุ้มเลยมันก็ต้องอย่างนี้แล้วแหละ ใส่ครบ น่าเสียดายที่เราก๊อปมาแล้วความสามารถในการลดพลังมันไม่ได้ตามมาด้วย โอ้โห เอ้า ถ้างั้นมันก็เล่นอินฟินอตดีวะ แล้วกูจะรีใส่มันทำไมล่ะถ้าอย่างนั้นไม่เอา หลอนแล้ว คาแรคเตอร์มาช้าเนี่ย อืม อืม แล้วก็งี้ ค่อยไปย้ายอีกเทิร์นหนึ่ง อาร์เมอร์ว่ะ มึงก็อย่ายิงเจ็บกูแค่นั้นแหละ โอเค สวย เราได้ทิ้งการ์ดอะไรไปหรือวะ นี่เทิร์นท้ายเลยเนี่ย เอ้า เออว่ะ ไม่ได้มีใครเล่นเนี่ยเนาะ ย้ายนี่ออกมาเพิ่มเพิ่ม กูลงหมดมืออะ มาดิ เท่าไหร่บวกอีกสี่อ่ะ ชนกัน มันยิงกูอีกสอง โอ้โห ห่างกันหนึ่ง อื้อหือ แม่งเอ้ย กาชิต ทำไมรู้สึกเหมือนว่ามันจะแย่เลย เหมือนว่าเขาจะคลั่งไคล้มาก แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กที่ตามโปรไฟล์ด้วย เหมือนว่าจะแย่ซะแล้วเราฝั่งนั้นเนี่ย ในเมื่อมือกูเป็นอย่างเงี้ย อืมขอบใจ อยู่นานๆเลย คอลเลคเตอร์กูอะ โอ้โห กันได้ดีว่ะ แล้วก็ดูไม่รู้จะแย่แล้ว ว่าคอมโบกูติด มือจะเป็นหกใบโอเค เจ๊จั่วอยู่ เฮ้ยมึงอย่าได้โลกีนะ กูพูดว่าอะไรนะ มึงทิ้งอะไรเนี่ยโอ้โหเราจะดื่มซะด้วย เมื่อเขาต้องการให้เราทำอย่างนั้นแล้วก็ กูขอดูหน่อยแล้วกันเว้ย ว่าเด็กมึงมันจะแรงหรือเปล่า นี่ไงโดนกู เอาทิ้งการ์ดซะหน่อย แล้วก็มาจิกใส่กูอีก ไม่น่าเลยสโลการ์ดกู ไม่งั้นก็ได้ละ ตรงกลางเลยแล้วกันเพราะว่ายังไงกลางเราก็เติมพลังได้ มันมีการ์ดเสกการ์ดเพิ่มอีกไหมเนี่ย เหมือนว่าจะไม่มีนะ นี่พลังเพียวๆเลยนี่หว่า มันก็น่าจะเล่นอินฟินอตอีกแล้วอะ เจอบ่อยเนาะช่วงนี้ มันมีหก เด็กมีหนึ่ง แล้วเด็กกูอะเด็กกูมีหนึ่งเหมือนกัน มีประโยชน์มากเลยคอลิวิงเนี่ย ยอนโดโอ้โหมีประโยชน์มากเลย แล้วก็ผ่านไปเลย โชว์ตึง ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่า อันนี้ถ้าหากลงมันจะเป็นยี่สิบห้า ไม่เอา อันนี้จะเป็นยี่สิบสอง งี้ แล้วก็งี้ กลางเราทิ้งเลยแล้วกัน จบเทิร์นครับ มือมีหกใบ กูไม่เชื่อหรอกมันจะลงได้เกินสามอ่ะ เออ สามพอดี ไหนดู ใบแรกก็มาเลย ชีฮัก แล้วก็ แล้วก็ยอนโด โอเค แล้วก็เอฟฟินอต โทษทีเลยน้อง มั่นใจมากอะดิ คนมั่นก็ต้องแพ้นะ โอเค เจอกูแล้ว ขอโลกิขึ้นมือชื่นใจหน่อยดิ โอ้โห เอาแล้วว่า มีอย่างกับเซตมา แต่จริงเปล่าไม่ได้ซื้อตัวเลยนะ อันแน่ไอ้สัสมีนี่ด้วย ขอมือหน่อย มีโกสไปเดอร์ด้วย เด็กอะไรวะเนี่ย กระเดเตอร์ โลกิ โลกิออกมาเลย มันยังจะทิ้งอีกเหรอ โลกิหน่อยเว้ย เออ ก็ได้อยู่หรอก คอสโบนะ แต่อันนี้ถ้าหากมันได้โลกิขึ้นมาแล้วแบบ มันเลยนะ มันโจได้สองรอบ The Host เอางี้เลยกัน
คู่ต่อสู้สนับ
จบเทิร์นไป เฮ้ย มันจะเล่นอะไรอ่ะ มันลงมาสองใบเลยเหรอ
เพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณ
มาโยกซ้ายโยกขวากันหน่อยเว้ย ก็ดึงใบเดิมเลยนะ โอ้โห ดีจริง หาแล้วเล่นอุตัน ใช่ไหม เดบรี่ คาเนส โลกิโลกิใบเดียวเลยขอร้องอ่ะ เอ้ย เอาเล่นเลยมึงเต็ม โลกิ อ่ะช่างแม่ง ช่างแม่งแล้วมา มันก็คือคือกันอยู่แล้วมั้ยสไปเดอร์วูแมน เนมอน ทำไมพออ่ะถ้าโลกิกูแบบชนะชัวร์กว่านี้ไปแล้วโถย อะไรกัน ไม่เชื่อใจกันเลย ก็สำหรับ deck นี้นะผมเป็น deck ที่เก่งมากเลยนะมัน น่าจะเป็นแบบ tier ต้นๆเลยแหละเพราะว่าการ nerf ของโมเบียสนะทำให้มันสามารถเล่นแบบลด cost ได้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเล่นแค่แบบว่าให้ คอลเลคเตอร์มันตัวใหญ่ๆนะผมเพราะว่าโลกิเนี่ยเราจะไม่ได้เอาการ์ดของมันมาเพื่อใช้ประโยชน์ได้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เอ้ยไม่ใช่คอลเลคเตอร์อะไรนะอ่าโมเบียสนะผมมันทำให้ energy ที่ลดลงของความสามารถของโลกิเนี่ยมันไม่ทำงานนะผมทำให้มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เขาก็เลยเอามา เพิ่มพลังให้แค่คอลเลคเตอร์นะแต่ตอนนี้มันสามารถที่จะเล่นการ์ดของเขาได้แล้วนะผมทำให้ turn สุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เราปิด เกมได้แรงมากเลยนะทำให้เราลงการ์ดได้หลายใบมากแล้วก็การ์ดที่มีประโยชน์ของเขาอ่ะ ก็ทำให้เราลงง่ายขึ้นนะผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับ deck ต่อไปจะเป็น deck อะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะผมสวัสดีบายครับ